ครับผมวันนี้จะมาแนะนำเป็นวิธีการกดออกจากแอปพลิเคชันของ iwawa นะครับ ตัวนี้จะเป็นแอปสำหรับ ผู้ปกครองเปิดไว้ให้เด็กใช้งานนะครับผม อย่างเช่นเปิดให้เขาเล่นเกม ฝึกวาดรูป ฝึกคิดเลขอย่างเงี้ยครับ แล้วเวลาจะกดออกเนี่ย ไม่ทราบว่าต้องกดตรงไหนถึงจะออกไปใช้งาน ฟังก์ชันปกติของตัวเครื่องได้ คือตรงนี้ครับมันจะเป็นโหมดสำหรับป้องกันเพื่อไม่ให้บุตรหลานของท่านเนี่ยออกไปใช้แอปอื่นโดยที่ อยู่นอกการควบคุมของผู้ปกครองครับ อย่างเช่นออกไปเข้า YouTube หรือว่าออกไปเข้าเว็บไซต์ที่ไม่เหมาะสม ตัวนี้เนี่ยวิธีการออกจากแอปพลิเคชัน iwawa นะครับ ให้สังเกตที่มุมล่างขวาของหน้าจอนะครับ จะมี สัญลักษณ์ที่เป็นสี่เหลี่ยมสี่ช่องนะครับผม หรือว่าคำว่าคิดนะครับที่มุมบนด้านขวา เขาก็จะถามว่าคุณต้องการออกจากแอปพลิเคชันใช่หรือไม่ก็ติ๊กเครื่องหมายถูกก่อนนะครับ แล้วจะกลับมาที่หน้าแรกของแอปพลิเคชัน ให้ดูที่สัญลักษณ์รูปประตูนะครับ มุมล่างขวาของหน้าจอนะครับ แล้วพอกดแล้วเนี่ยตัวแอปพลิเคชันเขาจะขึ้นโจทย์เลขขึ้นมานะครับ ให้ลูกค้าคำนวณเพื่อจะกดออกนะครับผมทุกครั้งนะครับ ก็เราก็ใส่คำตอบที่ถูกต้องเข้าไปแล้วก็ติ๊กถูกได้เลย ครับผม หรือว่าอีกกรณีหนึ่งคือต้องการตั้งเป็น รหัสจากทางผู้ปกครองนะครับ ก็สามารถตั้งได้เช่นเดียวกันนะครับ
เลยนะไม่มีใครกินเหรอปลาเตาไม่กินเลยเหรอ
ครับผมก็ ตอนที่เรากดตรงรูปประตูนะครับ แล้วตรงนี้เนี่ยจะมีคำว่า set my own password นะครับ ก็ต้องใส่เป็นคำตอบที่ถูกต้องก่อนในครั้งแรกนะครับผม แล้วก็ติ๊กถูกนะครับ คราวนี้แหละเราจะสามารถใส่เป็นรหัสจากผู้ปกครองได้เลยนะครับผม ใส่เป็นรหัสอะไรก็ได้แล้วก็ติ๊กถูก ยืนยันอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ส่งมาส่งโค้ง
ครับผม สมมุติว่าจะออกเนี่ย คราวนี้เขาจะให้ใส่รหัสแทนการบวกเลขแล้วครับ ครับผม เรียบร้อยครับ